อยากฉีดฟิลเลอร์แต่มีคำถามในใจ รู้ ห้า ข้อนี้ค่ะ ฟิลเลอร์แท้จะสลายหายไปตามกาลเวลา ขึ้นอยู่กับชนิดฟิลเลอร์และตำแหน่งที่ฉีดค่ะ บางชนิดอยู่ได้ หนึ่ง ปี ปีครึ่งถึง สอง ปีค่ะ ฟิลเลอร์ช่วยเติมเต็มและปรับรูปหน้า เติมเต็มร่องแก้ม ใต้ตา หน้าผาก ริมฝีปาก ตำแหน่งที่อยู่เฉยๆก็เติมเต็มได้ ส่วน toxin เนี่ยช่วยคลายกล้ามเนื้อนะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณที่เราขยับ เช่น หน้าผาก หางตา ขมวดคิ้ว หรือใช้ลดกรามค่ะ ขึ้นอยู่กับชนิดของฟิลเลอร์และฝีมือหมอค่ะ ถ้าฉีดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ วางตำแหน่งที่ถูกต้องพอดี ไม่เป็นก้อนค่ะ ส่วนใหญ่คนไข้บอกว่าฟิลเลอร์เจ็บน้อยกว่า toxin ค่ะ เพราะฟิลเลอร์มียาชาในตัว แต่ส่วนใหญ่คนไข้อาจจะรู้สึกตื่นเต้นมากกว่า จริงๆแล้วพอฉีดแล้วบอกไม่เจ็บค่ะ จริงๆแก้ได้ แต่ว่าก่อนจะฉีดวางแผนให้ดีตั้งแต่ต้น คุยกับแพทย์ บอกความต้องการของเรา แล้วก็สิ่งที่แพทย์ทำได้ บอกกันให้เคลียร์ ผลจะได้เป็นธรรมชาติหรืออย่างที่เราต้องการ จะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ทีหลัง ผลลัพธ์จะได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็พึงพอใจกลับไปอย่างมีความสุขค่ะ ก่อนฉีดฟิลเลอร์พยายามเช็คให้ครบ ถามให้ชัวร์เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ